อยู่ปานตลาด สวัสดีค่ะ มาค่ะมากินข้าวนำยายจ้ะมื้อนี้ นึ่งปลาสมุนไพรจ้ะ นึ่งปลานิลตัวหนึ่งแบ่งไปบ้านนอก พ่อน้องเผาคนละครึ่ง กระปุกขนมจ้า ข้าวสวย แจ่วมะเขือเทศจ้า ผักก็มีมะเขือพวงน้องแพรวานะคะ ยายต้มไว้จ้ะ แล้วก็เอามาอุ่น แล้วก็มีข่าอ่อนจ้ะ แต่ว่าบ้านยายกินข่าอ่อนนี่ข่าดิบเด้อ แล้วก็มีบักเขือน้ำเต้าจ้ะ แล้วก็มะระนึ่งนะคะ แล้วก็ผักกวางตุ้งจ้ะ ซ้อมผักกาดเนาะค่ะเนาะ ข้าวสวยจ้ะ ข้าวสวย โอ้ ลืมขนม <laughs> เอาขนาดเอาขนมขึ้นมาไว้ทางหน้าดินี่ ขนม ขนม ขนมกวนอาหาร 2 เม็ด ลดความสวย <laughs> ลดความสวย อาหารช่วงกักตัวอยู่บ้าน จ้ะ แล้วก็ยายติ๋วก็สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ แล้วก็ผู้กำลังสิมาเป็น FC จ้า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ที่เขามาส่วนสิเฮ็ดแล้วเนาะค่ะเนาะ มา นี่ จุ่มๆกันเลย อันถุงนี่บ่แม่นหยังได้ ยายจะมาไว้ใส่ก้างปลาจ้ะ ยายนึ่งใส่ถ้วยนี่เลยจ้ะ ก็หักครึ่งให้มันนอน เพราะว่ายายให้มันมีน้ำนำจ้ะ โขลกเครื่องใส่เลยนะคะ นี่ บ่ต้องหายห่วง กินบ่เบิดดอกค่ะ โตนี้ก็ได้ โตบ่ใหญ่เด้อจ้ะ ประมาณ 7 ขีด 8 ขีดนี่แหละจ้ะ ตัวละ 60 บาทค่ะ มา <coughs> โอ้ย นึ่ง ไอ้ปลานี่ก็เผ็ดนะคะ พริก 9 เม็ด พริกน้องแพรวา 9 เม็ด ไอ้พริกสุก แจ่วนี่ก็เผ็ดจ้ะ แจ่วมะเขือเทศนี่ก็เผ็ด ตำ เพราะว่ายายเป็นคนกินเผ็ดจ้ะ กินเผ็ดแต่กินจางค่ะ ครับ มาเด้อค่ะเด้อสุขุสุขคนจ้ะ นะ เอามา มันเป็นเหลืองๆหาดๆยายเลยมาล้าง ล้างแล้วต้มไปเลย ต้มทั้งขวด ยายก็มาใส่ถุงไว้ ใส่ฟิตไอติมไว้ ได้ ที่น้องไปว่าส่งมามาเฮ็ดได้3ถุง หนึ่งไปให้แม่น้องข้าวถุงหนึ่งแล้วก็นี่มากินถุงหนึ่ง กินได้จ้ะ แต่เสี่ยงเอาไว้ เสียดายลูกซื้อมาให้แล้ว ขอบใจน้องแพรว่าหลายๆอันนี้ก็อยากให้แม่กิน แต่ว่าใส่ถุงซีลมันไม่ได้มันไม่เหมือนห่อซองเนาะ มักจ้ะ มะเขือพวง วันหนึ่งปลายายจะสดนะจ้ะ เอาสนิทบ่มีกินป่าเลยเด้อค่ะเด้อ โขกข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ รากผักชี พริก ตะไคร้ ต้นหอมผักอีตูยัดเข้าท้อง คือพ่อยายบานแล้วส่งมาให้กินเนาะปลา เมืองเคิงเมืองคางโตบักใหญ่ ปลาแรดแซ่บ กินแล้วติดใจเลย แจ่วบักเลนก็แซ่บๆใส่พริกแห้ง บักเขือคั่วสองหน่วย แต่ว่าหน่วยใหญ่ ครับ ดอกมะระ ได้ลองกินมะระ มะระกินดิบ ได้กินบ่ได้เด้อค่ะ นึ่งปลากินบ่เปลืองปลาเด้อจ้ะบ้านยายติ๋ว เปลืองผักจ้ะ อยากนำน้ำแขวแขวบ่มี แบบ กินง่าย เขาก็บ่ได้นั่งกินนำกันเด้อค่ะนั่งกินคนละมุม น้องพาวมุมหนึ่งป้ามุมหนึ่งยายมุมหนึ่งสามคน น้ำเต้า หวานขนาด ฮ้อน <laughs> ยายติ๋วจะกินต่ออยู่เด้อค่ะเด้อ จะกินเบิดข้าวเนี่ยจ้ะ มันจะยาวเนาะ ยายติ๋วมองนาฬิกาแล้วครับ ยายติ๋วขอจบคลิปค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจที่เข้ามากินนึ่งปลาสมุนไพรกับผักหนึ่งถาดกับยายติ๋วนะคะ แจ่วบักเลนจ้ะ แจ่วมะเขือเทศค่ะ ข้าวสวยร้อนๆ บ๊ายบาย เลิฟๆ ทุกคนนะคะ